รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทฟงสุย 168 ร่วมกับ All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X เครื่องดื่มตาช้าง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการคู่หูท่องเที่ยว Buddy Trip มาพร้อมกับ All New Isuzu Mu X มาที่นี่แล้วเนี่ยตรงกับสโลแกนของ Isuzu ครับโดดเด่นกับความเป็นคุณที่แตกต่างอีกระดับแห่งภาพลักษณ์หรูถ้าอยากรู้ว่าที่นี่ที่ไหนโดยติดตามชมในรายการคู่หูท่องเที่ยวในสัปดาห์นี้ท่ามกลางการเก็บภาพเซลฟี่กดชัตเตอร์รัวๆเนี่ยกับบรรยากาศที่ร้อนๆนี่ผมไม่กลัวเพราะว่ากระหายข้างในผมคิดถึงน้ำดื่มคริสตัลมีสถาบัน NSS รับรองในเรื่องของความสะอาดขอบคุณนะครับผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตาช้างครับอยู่กับเราทุกห้วงเวลาสัปดาห์นี้ผมมีพิธีกรสาวสวยเป็นคู่ผมสวยไหมล่ะครับสาวสวยคนนี้ชื่ออะไรและจะพาผมมาเที่ยวที่ไหนคนนี้อาจจะเป็นคู่ผมไม่ใช่เป็นคู่ผมไม่ได้อมิตรพุทธเพราะว่าเขามีคู่แล้วที่นี่เป็นสถานที่ที่มงคลชื่ออะไรเดี๋ยวติดตามชมทางรายการดูถ้าเกิดว่าชมทางบ้านนะครับมีสุนัขตัวโปรดรักเหมือนลูกเหมือนหลานอย่าลืมคิดถึงดุกดิกเพชรช็อปอาบน้ำตัดขนครบเครื่องเรื่องสุนัขแล้วไปพร้อมผมกับคุณจุ๋มนะครับพร้อมกับ All New Isuzu Mu X ช่วงสวัสดีประเทศไทยครับ ช่วงสวัสดีประเทศไทยสนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X เครื่องดื่มตาช้าง
ทำร้านอาหารกลางทุ่งนาเนื้อนาบุญเพื่อเป็นเกียรติและเป็นการระลึกถึง
คุณปู่
คุณปู่
ช่วงนี้ช่วงสวัสดีประเทศไทยเริ่มต้นด้วยชื่อที่เป็นมงคลเหลือเกินกับวันนี้มีพิธีกรแขกรับเชิญสาวสวยนะเป็นผู้ที่ปลุกปั้นสถานท่องเที่ยวแห่งนี้เกิดขึ้นมาจนเป็นที่ถูกอกถูกใจสำหรับบรรดาสาวๆ
ที่ชื่นชอบการถ่ายภาพค่ะ
บางท่านถึงกับขนเสื้อผ้าหน้าผมนะอุปกรณ์ในการถ่ายภาพสวยๆมาเลยเป็นกระเป๋า
ค่ะ
คนข้างๆผมนี่คือคุณจุ๋ม ที่นี่ฟังแล้วก็มีบุญเพราะชื่อว่าเนื้อนาบุญ
ใช่ค่ะ
ที่มาที่ไป ของเนื้อนาบุญมันเป็นมาอย่างไร
คือเดิมนะคะที่เนี่ยเป็นทุ่งนาคุณปู่เนี่ยทำนาคุณปู่เขาก็ยกที่ดินผืนนี้ให้
ให้กับสามี
ใช่ค่ะเราก็มาคิดต่อยอดว่าเราจะทำยังไงให้ผืนดินตรงนี้เนี่ยสร้างมูลค่าเพิ่มได้เราก็เลยทำร้านอาหารกลางทุ่งนาเนื้อนาบุญเพื่อเป็นเกียรติและเป็นการระลึกถึง
คุณปู่
คุณปู่เนื้อนาบุญก็เหมือนนาที่ดีอะค่ะหว่านเมล็ดพันธุ์ก็เจริญงอกงาม
เป็นที่มาของว่าเนื้อนาบุญ
เนื้อนาบุญ
ช่วงหน้านะครับท่องเที่ยวทั่วไทยไปพร้อมกับ All New Isuzu Mu X โดดเด่นกับความเป็นคุณที่แตกต่างอีกระดับแห่งภาพลักษณ์หรูนะไปดูซิว่าภาพ ที่เป็นมุมเซลฟี่เนี่ยนะครับจะมีภาพไหนบ้างที่ประทับใจร้อนก็อย่าลืมนะครับดื่มน้ำคิดถึงน้ำดื่มคริสตัลพบกันในช่วงท่องเที่ยวทั่วไทยครับพักสักครู่ครับ ช่วงท่องเที่ยวทั่วไทยสนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X เครื่องดื่มตาช้าง ดุกดิกเพชรช็อปอาบน้ำตัดขนครบเครื่องเรื่องสุนัขพร้อมกับอีกหลากหลายบริการ
3 step เลยนะคะ
ครับ
ลงอ่างก่อนแล้วก็ไปแต่งตัวที่โต๊ะกระจกเสร็จแล้วก็ขึ้นเตียงนอนเลยค่ะ
เลอ
3 step นี้เลยค่ะพลาดไม่ได้เลย
อ่ะ เดี๋ยวไปดูซิ
ค่ะตามมาเลยค่ะ
อ่ะไปครับ ช่วงท่องเที่ยวทั่วไทยมาเที่ยวที่เหนือนาบุญถึงที่นี่แล้วคุณจุ๋มบอกว่าต้องผ่านจุดคัดกรองก่อนเพื่อป้องกันโควิด
ค่ะป้องกันความปลอดภัยนะคะสแกนแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ค่ะ
นะ 36.1 ล้างมือแอลกอฮอล์คนไทยทุกคนต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือที่นี่เราไม่ได้ใส่แมสเพราะว่าบรรยากาศที่ถ่ายเทอยู่ที่เนื้อนาบุญแล้วอะไรเป็นไฮไลท์ของที่นี่
ที่นี่คือพลาดไม่ได้คือทุ่งดอกไม้ดอกซีโรเซียค่ะเป็นดอกสร้อยไก่ญี่ปุ่นปลูกเป็นทุ่งเลยนะคะบนพื้นที่ประมาณ9ไร่
เดี๋ยวเราไปจุดเซลฟี่นักท่องเที่ยวมักจะนิยมมาเก็บภาพสวยๆ นี่เป็นจุดแรกที่
จุดแรกเลยค่ะ
มักจะมาเซลฟี่กัน
ใช่ค่ะ
เหมือนกับเล่นกีตาร์ดีดกีตาร์ในสวนท่ามกลางบรรยากาศ
ค่ะ ใช่ ร่มรื่นชิวๆเย็นสบายช่วงนี้กำลังดีเลยค่ะประมาณ5 โมงเย็นแสงกำลังสวยเลยค่ะจุดนี้จะเป็นจุดแรกที่เราตั้งใจทำมาให้ถ่ายรูปกันเลยนะคะ
ครับผมนี่ ถ่ายรูปนะเอวิชก็ได้นะ
ค่ะ
จับกีตาร์เนี่ยคิดถึงใครรู้ป่ะพี่ฮาร์ด นะเบิร์กกับฮาร์ดนะมุกแกเยอะพี่ฮาร์ดไม่เจอกันนานมีโอกาสเชิญพี่ฮาร์ดมาเล่นคอนเสิร์ตหน่อยนะ
ดีเลยค่ะ
ที่เนื้อนาบุญนะ
ค่ะจุดต่อไปนะคะจะเป็นโซนกรอบรูปไหมค่ะพลาดไม่ได้เลย
รูป กรอบรูปในกาลและเวลา 5 4 3 2
Background ข้างหลังก็จะเป็น ดอกซิโลเซียเต็มทุ่งเลยค่ะ
ที่เนื้อนาบุญเนี่ยมีค่าเข้าใช่ไหมครับ
เราจะมีค่าใช้จ่ายในการเข้าชมสวนดอกไม้อยู่ที่70 บาทนะคะคูปองนำไปแลกเครื่องดื่มแล้วก็มีขนมไว้บริการลูกค้าด้านบนด้วยค่ะ
อีกหนึ่งจุดที่คนมักจะมาถ่ายรูปก็เป็นเหมือนกับว่าคนนั่งแล้วก็วาดภาพ
ใช่ค่ะ วาดภาพใช่ค่ะวาดภาพทุ่งดอกไม้ค่ะ
นะครับ ข้างหลังนู่นก็
จะเป็นซุ้มรังนกที่เหมือนเป็น signature ของที่นี่เลยใครมาก็ต้องมาถ่ายกับซุ้มรังนกอะค่ะถ่ายตรงซุ้มข้างบนเนี่ยจะเห็นเป็นภาพมุมกว้างของสวนดอกไม้ค่ะ
ครับ ที่มาที่นี่ช่วงอย่างที่คุณจุ๋มบอกสัก5 โมงเนี่ยอากาศจะดีมาก
ประมาณ5 โมงเย็นใช่หรือว่าเช้าไปเลยค่ะประมาณสัก8 โมงครึ่ง 9 โมงอย่างเงี้ยค่ะ
8 โมง 9 โมงครึ่งขอเป็นแวนโก๊ะสักภาพนะเป็นนักจิตรกรนะฮะ
Starry, starry night. Paint your palette blue and gray.
ไหนขอถ่ายหน่อยสิไหนๆมาละ มาที่นี่ชอบไหม
ค่ะ
ชอบไหมชอบอะไร
ชอบดอกไม้ค่ะ
ชอบดอกไม้ชอบตรงส่วนไหนเป็นพิเศษ
ซุ้มตรงเนี่ยค่ะที่มันเป็นดอกหญ้า
วันนี้มาใคร
มากับพี่ๆตากล้องค่ะ
อ๋ออันนี้จ้างเขามาถ่ายให้หรือว่า
ค่ะพี่ๆเอาไปลงเพจเขาอะไร
อ๋อเป็นนางแบบมารีวิวชื่ออะไรครับผม
ตาค่ะ
จ้าจ๋านะผมพาเรื่องบ้านเนี่ย มาพบกับสิ่งที่เป็นความงามเจ้าของสวนก็สวยคนมาเที่ยวก็สวยสวนก็สวยให้กี่ดาวครับ
ให้5 ดาวเลย
5 ดาวเต็มกี่ดาวครับ
เต็ม5 ดาว
เต็ม 5 ดาวแล้วเต็มใจไหมครับถ่ายกับผมเนี่ยครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น้องจ้าจ๋าเนี่ยเขามาถ่ายรูปก็บอกเขาสวยตรงนี้คือ
โซนหญ้าขัดย้อมสีนะคะเรา feeling จะเหมือนสวนที่เกาหลีถ่ายรูปออกมาเนี่ยจะได้แบบบรรยากาศสีพาสเทลสีชมพูชมพูอย่างเงี้ยค่ะ
เชะ อ๋อนะ
ลูกค้าแต่ละท่านที่มานะจัดเต็มค่ะสวยทุกท่านเลยค่ะ
จัดเต็ม ที่นี่มีอีกหลายจุดหลายมุม
ใช่ค่ะ10 กว่าจุดเลยค่ะ
เราไปดูดีกว่านะ
โอเคค่ะ
ชิงช้าเนี่ยคุณจุ๋มกับพี่ก๊อฟเขาบอกว่านับน้ำหนักได้ถึง2 ตันนะไม่ต้องกลัวว่ามันจะขาดหรือว่าจะเป็นอันตราย
คือมั่นใจได้ว่าที่นี่ใหญ่แล้วก็แรงคิดว่าใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วค่ะชิงช้าที่นี่ค่ะ
แน่ นี่ได้แรงดลบันดาลใจมาจากประเทศบาหลี
ใช่ค่ะ
อีกมุมหนึ่งนะครับมุมนี้ก็สวยงามเหมือนกันที่ผ้าสีฟ้ากับสีเหลืองโบกสะบัดนั่นเป็นมุมไหนฮะ
มุมสำหรับคนที่ชื่นชอบการถ่าย portrait อะค่ะคือสีสันจะสดใสมากเหมาะสำหรับคนที่ถ่าย portrait สวยๆอย่างเงี้ยค่ะ
วันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ย พีคๆเนี่ย1,000 ถึง 2,000 คนยิ่งถ้าเป็นวันหยุดยาวๆนั้นแบบโอ้โหมัน ทะลักเลยนะ ข้างหลังยังมีมุมอีกมุมหนึ่ง
ข้างหลังนี้เป็น3 step เลยนะคะ
ครับ
ลงอ่างก่อนแล้วก็ไปแต่งตัวที่โต๊ะกระจกเสร็จแล้วก็ขึ้นเตียงนอนเลยค่ะ
เลอ
3 step นี้เลยค่ะพลาดไม่ได้เลย
อ่ะ เดี๋ยวไปดูซิ
ค่ะตามมาเลยค่ะ
อ่ะไปครับ คุณจุ๋มบอกว่านี่เป็นไฮไลท์เลยนะลงอ่างแล้วไงต่อ
เสร็จแล้วก็ไปแต่งตัวที่โต๊ะกระจกแล้วก็ไปนอนที่เตียงได้เลยค่ะ
ครับไป โอ้โหนี่ไฮไลท์นี่แต่งตัวน้องแต่งตัวอยู่นี่
โซนกระจกวิเศษค่ะ
จงพิเศษจงบอกข้าเถิดใครสวยงามที่สุดในโลกนี้ข้าเองนี่แหละน้องคนนี้ยิ้มใหญ่เลย
ใช่ค่ะ
แม่ดีใจฮิ มุมไฮไลท์ของที่นี่มุมมหาชน
ใช่ค่ะ คนที่มาเที่ยวที่นี่ต้องถ่ายตรงจุดนี้นะคะ
เหรอ
ยิ่งช่วงอากาศแล้วก็เวลานี้กำลังดีเลยเพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยจะตกอยู่ข้างหลังเราเลยค่ะ
อัสดงและ
ใช่ค่ะ
ส่วนข้างหน้าผมนี่เป็นมุมรังนกแล้วก็เป็นมุมอะไรข้างๆรังนก
เป็นกระโจมนะคะใช่แล้วก็จะมีแบบชุดโซฟาดอกไม้ยักษ์อะค่ะก็คือสามารถไปถ่ายภาพกันได้เลย
กระโจม แล้วก็ ทั้งหมดก็คือเนื้อนาบุญที่ผมพามาที่นี่เพราะว่าบนโลกมนุษย์นั้นย่อมมีสิ่งสวยงามอยู่ที่ว่าเราจะเลือกทางเดินเมื่อได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วนั่นนะผมถือว่าทุกคนนั้นประเสริฐสุดแล้วสร้างแต่สิ่งดีๆสิ่งที่เป็นมงคลให้กับชีวิตภายภาคหน้าจะได้มีเนื้อนาบุญติดตัวไปอามิตรพูดทริปนี้ก็ขอเป็นแบบธรรมะหน่อยเดี๋ยวให้คุณจุ๋มช่วยเชิญชวนหน่อยสำหรับใครที่ยังไม่เคยมีโอกาสมาเที่ยวที่สวนเนื้อนาบุญแห่งนี้ครับ
ค่ะส่วนเนื้อนาบุญ flower farm นะคะอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะอยู่ที่ตำบลเขาขลุงอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนี่เองนะคะขับรถมาจากกรุงเทพประมาณ1ชั่วโมงนิดๆเท่านั้นเองก็ถึงที่ฟาร์มดอกไม้ของเราแล้วนะคะฟาร์มดอกไม้ของเราจะเปิดถึงหลังสงกรานต์นี้เท่านั้นเองนะคะนอกเหนือจากมาเที่ยวที่นี่ได้ถ่ายรูปแล้วเรายังมีอาหารอร่อยๆไว้คอยบริการด้วยนะคะ
ครับผม ที่นี่เหมาะที่จะมาถ่ายรูปเนี่ยช่วงประมาณเช้าๆไม่เกิน10 โมงนะแล้วก็ช่วงเย็นๆถ้าเกิดว่าใครอยากชอบบรรยากาศแบบแดดแรงๆก็ได้นะมาที่นี่เนี่ยหมู่บ้านเจริญธรรมแล้วยังมีแหล่งท่องเที่ยวถึงอีกหนึ่งสถานที่สัปดาห์หน้าคุณจุ๋มคนสวยเนี่ยจะขออนุญาตเป็นพิธีกรแขกรับเชิญเดี๋ยวไปติดตามชมดูว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นที่ไหนในหมู่บ้านเจริญธรรม
มาเจริญธรรมที่เดียวนะคะได้เที่ยวครบเลยได้ทั้งภาพสวยๆกลับไปได้มีกิจกรรมดีๆแล้วมี
กับครอบครัว
อาหารอร่อยๆรับประทานด้วยนะคะถึงกับว่าวันหนึ่งเนี่ยมาชาร์จแบตได้เลย
วันนี้ขอบคุณคุณจุ๋มมากขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวพักสักครู่ฮะพบกันในช่วงอร่อยทั่วไทยเดี๋ยวเข้าไปในตัวเมืองหน่อยไปหาของกินอร่อยๆทานกันดีกว่านะครับพักสักครู่ครับ ช่วงอร่อยทั่วไทยสนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X เครื่องดื่มตาช้าง ถ้ามีโอกาสจะกลับมาที่ อาตี๋โกปี๊มาเจาะลึกสูตรไปกุ๊กเต๊ พบกันในช่วงอร่อยอร่อยทั่วไทยพามาที่จังหวัดราชบุรีมาหาของอร่อยอร่อยทานในตัวเมืองร้านนี้เปิดมาอายุนามก็หลายสิบปีแล้วคนข้างๆผมนี่คือเป็นเจ้าของร้านผู้บริหารต่อยอดมาจากอากง ขออนุญาตถอดแมสนิดนึงนะฮะอีซูซุเขาก็ช่วยกันรณรงค์ป้องกันโควิดแมสของอีซูซุด้วยชื่อร้านชื่อว่าอาตี๋โกปี
คำว่าอาตี๋อะครับแปลว่า
ก็คือคุณ
ชาติ
ลูกหลานคนไทยเชื้อสายจีน
ลูกชายคนเล็กโกปีแปลว่ากาแฟเป็นภาษาจีนมาลายู
กาแฟ ตรงกับคอนเซ็ปต์ผมไหมนะคู่หูท่องเที่ยวต้องเจียโกปีด้วยนะคู่กับอาหารจีนคือไปกุ๊กเต เมนูนี้เป็นเมนูอะไรฮะ
ขาหมูมันโถครับ
ขาหมูมันโถ
อันนี้เป็นติ่มซำแต่เตี้ยม
มองไปมองเห็นปูอัดนึกว่าเป็นอาหารญี่ปุ่น เมนูนี้
ไข่กระทะจอมพลัง
ไข่ เป็นเหมือนป๊อปอาย ส่วนราคาแต่ละเมนูเท่าไหร่ฮะ
ขาหมูมันโถ79 บาทครับ
79 บาท
ชุดติ่มซำ9เข่ง270 บาทไข่กระทะจอมพลัง49 บาทบากุเต้119 บาท
เขาบอกอร่อยแล้วเมนูนี้
ใช่ครับเป็นเมนูขายดี
มาที่นี่เนี่ยก็ยังมีขนม
เค้กโอ่ง
เค้กโอ่ง
ทุกคนรู้จักราชบุรีในฐานะเมืองโอ่งเราก็เลยเอาขนมเค้กมาใส่ในโอ่ง
ครับ สนราคาเท่าไหร่ครับ
ใบละ80 บาทครับ
ไปกุ๊กเต้หมู
ใช่ครับเป็นกระดูกหมูตุ๋นยาจีน
ถ้ามีโอกาสจะกลับมาที่ อาตี๋โกปี๊มาเจาะลึกสูตรไปกุ๊กเต้14 วัตถุดิบเครื่องเทศยาจีนมีอะไรบ้างและกรรมวิธีทำอย่างไรถึงจะอร่อยอันนี้ส่วนไหนอันนี้ฟองเต้าหู้ป่ะฮะ
ได้ครับ เป็นฟองเต้าหู้ครับ
ฟองเต้าหู้อันนี้อร่อยอร่อยอร่อย อร่อย เยี่ยมอ่ะลองติ๋มซ้ำขนมจีบ
ขนมจีบกุ้ง
กุ้ง
ติ่มซำก็คือ มันจะมีเป็นส่วนผสมของกุ้งเยอะสูตรนี้เราก็จะทานกับจิ๊กโชว์
หมูเป็นหมูกุ้งเป็นกุ้งต่อไป
ไข่กระทะจอมพลังวัตถุดิบทั้งหมดอะครับเราก็จะเน้นความเป็นราชบุรีเช่นหมูยอก็เป็นหมูยอเมืองโอ่งกุนเชียงจากราชบุรีรสชาติก็จะเป็นของความเป็นราชบุรีก็จะถูกปากอันนี้
ต่อไปมันโห
ขาหมูมันโถ มันโถก็จะเป็นแป้งเนื้อนุ่มครับกับขาหมูเราทำเอง
มีวัยรุ่นนะมาร้านนี้บ่อยนะ
เข้ามาถ่ายรูปได้บรรยากาศ
โอ้
feel โบราณโบราณ
โบราณโบราณซึ่งหาได้ยากนะตรงนี้นะ
ใช่ส่วนอาหารก็ราคาไม่ได้สูง
ทานกุ้งน้ำชา
เต้ชาจีน
อันนี้เป็นเครื่องดื่มนี่เป็น
เครื่องดื่มครับ เครื่องดื่มเป็นสไตล์โบราณชานม
ชานมนั่นโกปีและนี่ครับ
นะ อันนั้นเป็น signature ของร้านคือโกปีเวียดนามเป็นกรรมวิธีการชงแบบเวียดนามก็คือใช้เครื่องชงแบบนี้
เอาน้ำร้อนใส่แล้วก็หยดลงมา
ใช่ครับ
สนราคาเท่าไหร่ครับ
40 บาทถ้าเป็นโบราณกับชานมนี่แก้วละ30
จะดื่มเนี่ยครับ สูตรจากอากงหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
ร้านของคุณมิกอะเปิดและปิดกี่โมง
ตอนนี้ร้านเปิด 6:30 นครับปิดบ่าย 3:30 น
ร้านอยู่ตรงส่วนไหนของจังหวัดราชบุรี
หน้าวัดช่องลมเยื้องๆกับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติราชบุรีริมแม่น้ำแม่กลองครับผม
วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับคุณมิกมากขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เชิญชวนนิดนึงฮะถอดแมสได้ครับ
ถ้ามาราชบุรีนะครับเช้านี้นึกถึงอาตี๋โกปี๊นะครับ
รายการก็เดินทางมาถึงท้ายช่วงของรายการต่อไปก็จะเป็น special bonus นะครับในรายการเจ้าสัวพาอิ่มซึ่งจะแนะนำเมนูอร่อยเด็ดๆโดนๆพร้อมปักหมุดสถานที่เสิร์ฟผู้ชมทางบ้านด้วยเมนูจานเด็ดถึงเตียงนอนโดยผ่านทีวีทางช่อง 5 ติดตามชมใน special bonus ครับ